คุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ลุงครั้งนี้ก็คือพี่พิมพ์นะคะที่นำเข้าสู่ธุรกิจนี้แล้วก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็มารู้จักบริษัทที่ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่คุณภาพนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีให้กับผู้ป่วยหลายๆท่านหลายๆเคสได้กินแล้วก็มีเหมือนเหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นแล้วก็คนไม่ป่วยก็ทานได้นะคะทานได้ดีด้วยนะคะส่วนเคสนี้นะคะของพ่อของพ่อลุงย้อนกลับไปเมื่อสี่ สี่เดือนก่อนนะ
อืม
อ่าสี่เดือนก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาอ่าได้ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้เรื่องโรคของโรคสะเก็ดเงินลุงลุงก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นมาก่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าอ่าเราก็เลยลองให้คุณพ่อน่ะทานก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่ท่านจะเป็นอย่างเงี้ยท่านป่วยมาก่อนแล้วห้าปี
อืม
ซึ่งไปรักษา
คือเป็นสะเก็ดเงินมาก่อนในนี่ห้าปี
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราไปหาหมอเนี่ยไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ พอเริ่มเป็นก็เริ่มไปรักษา
ไปรักษา
รักษาไปรักษามาห้าปีเป็นอย่างนี้ เคลียร์ก่อนนะ เคลียร์ก่อนนะ ผมไม่ได้ทำร้าย ผมไม่ได้ทำร้ายใครนะ เริ่มต้นเป็นก็ไปเริ่มรักษากับโรงพยาบาลไม่ต้องเอ่ยชื่อ รักษาไปรักษามารักษาไปรักษามานะปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ แสดงว่ายิ่งรักษายิ่งหายหรือว่ายิ่งลาม
ยิ่งลาม
เพราะโรคนี้เป็นแล้วไม่หาย มันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งในเลือดครับ
เป็นเป็นทางพันธุกรรมค่ะถ้าเกิดว่าอ่าเราใช้ชีวิตเขาเรียกว่าตามอำเภอใจนะคะโดยที่ไม่มีขอบเขต
อ่าโอเค เออ อืม
โรคนี้ก็จะกลับมาได้ตลอดเวลาเพราะจะอยู่กับเราตลอดชีวิตค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเราใช้ชีวิตการกินการนอนการพักผ่อนทุกอย่างเรา save ตัวเองโรคเหล่านี้ก็คือเหมือนเราเหยียบเขาไว้อะเขาจะหายตรงนั้น
อ่าอ่า กดภูมิไว้คล้ายๆกดภูมิไว้อะไรประมาณนี้
ใช่กดปุ่มไว้ใช่ ก็คืออย่างที่คุณเล็กบอกเนาะว่าเป็นมาห้าปีแล้วทำไมไปรักษาตามโรงพยาบาลทำไมไม่หายอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณพ่อไม่อยากไป
อืม
เพราะว่าคุณแม่แกกินอยู่เวลาไปเนี่ยมันจะต้องแกบอกว่าแกแกพูดกับหนูอีกคำหนึ่งว่าทำไมพ่อไม่ไปหาหมอคือเขาเป็นดื้อมากค่ะทุกคนในบ้านไม่สามารถที่จะคุยกับพ่อได้เลยซึ่งหนูเป็นสะใภ้เพิ่งเข้าไปในบ้านเนี้ยได้ประมาณไปอยู่ยังยังไม่ถึงปี
อืม อืม
ก็เราก็สงสารเราเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ายังยังไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้นะตอนที่ลุงเข้าไปเขายังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของซื้ออะไรได้จนกระทั่งสองสามเดือนผ่านไปแล้วลุงก็เข้ามาสู่ในบริษัทบริษัทนี้ใช่มันมันเริ่มลามขึ้นเรื่อยเราก็เลยมองแบบคุณพ่อคะหนูแนะนำตัวหนึ่งได้ไหมซึ่งแบบ
อืม ลามขึ้นมา อืม อืม
แกก็เป็นคนที่กินยายาก
อ่า
ซึ่งกินไปไปเอายามากินที่อื่นเนี่ยกินแล้วแกก็กินไม่ต่อเนื่องคือมันไม่เห็นผลแกก็ไม่แกก็ไม่กินแม้กระทั่งยาที่ไปเอาที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มียากินเป็นแค่ยาที่แบบว่ายาแก้คันแก้แพ้ทั่วไป
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเพราะโรงพยาบาลบอกว่ามันมันมันไม่มียากินเกี่ยวกับรักษาโรคสะเก็ดเงินมันคือต้องรักษาตามธรรมชาติโดยการวิธีธรรมชาติที่เราต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
อืม
ก็จะมีแค่ยาแก้แพ้แก้คันสุดท้ายแล้วคุณพ่อไม่ไปเพราะว่ามันต้องลอกเขาเรียกว่าขูดผิวออกอ่ะคือทรมานมาก
อ๋ออืม อืม
เราก็เลยถามว่าทำไมคุณพ่อถึงไม่ไม่รักษาต่อเนื่องตามที่ลูกๆบอกแกบอกพ่อไม่อยากทรมานแล้ว
อืม
ฉะนั้นเราก็เลยว่าถ้าพ่อไม่อยากทรมานหนูแนะนำอาจจะเป็น เขาเรียกว่าหนูอาจหนูไม่แน่ใจว่าจะหายไหมพ่อหนูไม่การันตีเพราะตอนนั้นหนูยังเข้าสู่บริษัทได้แบบไม่นานนะคะ
เออ อืม
เรายังรู้ข้อมูลไม่เต็มที่แต่เราก็คือมั่นใจในสินค้าด้วยหลายๆเคสที่เรามาในงานอย่างเงี้ยเราเราเห็นเราก็เลยว่าคุณพ่อ อ่าหนูไม่แน่ใจพ่อจะหายไหมแต่หนูเชื่อว่าพ่อจะดีขึ้นเพราะหลายๆเคสในบริษัทพ่อจะดีขึ้นเรื่อยๆลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเปิดโอกาสให้ตัวเองพ่ออย่าเพิ่งปิดใจนะกินก่อน
เออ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  อ่า อืม เออ
แกก็เลยลองกินมาเซตเล็กก่อน
เส้นเล็กนะ
เซตเล็กก่อนแล้วทีเนี้ยอ่าเราก็ไม่ได้ต่ออะไรนะเพราะว่าก็เป็นคนกินยายาก
เออ ครับ
สุดท้ายวันหนึ่งเขากินยาหมดแล้วเขาก็ถามหนูว่า เออลุงยาที่ลุงเอาให้พ่อกินนะคืออะไรบอกเอองาดำ
เออ
งาดำเสร็จทีนี้ก็บอกว่าพ่ออยากกินต่อมันรู้สึกว่าอาการคันของพ่อมันน้อยลงแล้วก็
อืม อืม
อ่าอะไรนะเขาบอกว่าที่เป็นสะเก็ดอย่างเงี้ยมัน
มันหลุด
มันหลุด
อ่า
อาหารมันค่อยๆค่อยๆหลุดออกทีนี้
เหมือนกับงูลอกคราบอ่าง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
ทีนี้ก็เลยทีนี้ก็เลยเราก็เลยคุยกับทางครอบครัวเขา
อืม
ทุกอย่างว่ามันมันเริ่มดีขึ้นก็เลยจัด
ครับชุดใหญ่
จัดเซตใหญ่เลยค่ะก็
อืม
จากสภาพที่เป็นแบบนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆคือเราจะจัดสามทหารเสือจริงๆอ่ะอยากให้ท่านกินทานคอลเดย์ด้วยแต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายเนาะหลายๆอย่างทีนี้ก็ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นสภาพนี้เลยพอกินมาได้ประมาณ แค่สองเดือนนะ
อืม
อ่าสองสองเดือนเริ่มสองเดือนนะแต่ตอนนี้คือร่วมสี่เดือนแล้วเดี๋ยวจะมีภาพปัจจุบันให้
อ่า
ตอนนี้ลุงก็ไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ผู้ป่วยเพราะว่าเนื่องด้วยปกติลุงจะเป็นคนดูแลท่าน
ครับครับ
แล้วทีเนี้ย <laughs> กลายเป็นตอนนี้ลุงไม่มีเวลาดูแลท่านเพราะแม่ลุงก็ป่วยเหมือนกันมันจะมีเคสของแม่ด้วยลุงก็วิ่งขึ้นวิ่งลงปาจีนแล้วตัวเราก็ป่วยด้วย
ครับ อืม
รักษาเขาอะไม่ไม่ได้ว่าเขาเป็นแค่สะเก็ดเงินนะเขามีงูสวัสด์ด้วยลุงลุงลุง
งูสวัสด์ด้วย
ตัวของเคสลุงเองก็เหมือนกัน
แล้วก็น่าจะเป็นโรคไตด้วยน่าจะเป็นโรคไตด้วยแค่เนี้ย
อ่าแล้วก็ลุงก็จริงๆมันมีเคสลุงด้วยมันก็ติดเชื้อมาจากเขาที่หลุดเพราะตอนนี้ก็คือตอนนี้เอาแกไปไว้ที่
อืม
ที่ศูนย์เดี๋ยวจะให้ดูภาพปัจจุบันว่าแกโหเต้นได้
ศูนย์ นั่น
เดินได้
นั่น
ไม่ต้องใช้ walker แล้วค่ะ
โอ้โห
อันนี้ลุงดีใจมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณลุงครับขอบคุณครับ